สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มีตังนับตังถุงเงินถุงทองนะคะ อี พี สองค่ะ วันนี้ก็จะตามหามีตังนะคะ หลุดออกจากบ้านอีกแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ อยู่ไหนเนาะ มีตังมีตังมีตัง มีตังมีตังมีตัง อยู่ใต้รถหรือเปล่า นะคะ ไม่มีนะคะ อยู่ไหนอีกเนาะ เพราะว่าถ้าหลุดปุ๊บนะคะ จะรีบ ถ้าหลุดปุ๊บนะคะ จะรีบตาม เพราะว่าเขามีคู่อริอยู่นอกบ้านนะคะ เห็นมีตังไหมคะ เห็นมีตังไหมคะ
มีตัง
อี พี สองตามหามีตัง
ตามหาแมว โอ้
อ้าวพี่นนท์อยู่นี่เหรอ นี่ไหมคะ ไม่มีค่ะ ตามหาแมวค่ะ ใครสั่งเนี่ย ตาเสเหรอ เราจะไปหาตรงที่เขากินหญ้านะคะ โอ้ย อิ่มมากเลย มีตัง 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 ตรงที่กินหญ้าก็ไม่เจอ มีตัง อุ๊ย เจอแล้วค่ะพี่ มาจริงเฮ้ย มีตัง มาลูกมา เดี๋ยวงู เร็ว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  เจอแล้วค่ะ ที่เก่าเขามาหากินหญ้านะคะ มา ต้องย่องอีกแล้วค่ะ
คุยบ่แม่
มา หยุดหยุดจะไปไหน
ตกใจพี่ฝนทำอะไร
หาแมวแมวมากินหญ้านะ <laughs> วิ่ง
คนนี้เหรอ
ฮะ
เนี่ยเหรอแมว
ใช่ หยุดหยุดหยุดไปทานอีกแล้วค่ะ แมน ไปไหนละแอม เห็นแมวไหม ท้องรถ นี่ไง หยุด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  นั่นนั่น เห็นไหมคะ มันเร็วมากเลย มาให้กิ้งรอบนึง ตึง ตึง เอาอีกแล้ว หยุด หยุด ในหมู่บ้านนะคะ เขาก็ส่วนมากเขาก็จะไม่ให้ปล่อยแมวนะคะ พอไอ้ตัวนี้วิ่งออกก็ต้องวิ่งตามค่ะ กลัวมันไปขึ้นรถ ข่วนรถนะคะ มาครับ มาครับ ครับ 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 เร็วเร็ว เร็วเร็ว อืม น่ะ เขาก็ลีลานะคะ ลีลาตลอดเลย เร็ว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  ไอ้กิ้งรอบนึง ให้กิ้งรอบนึง กิ้งรอบนึงมา มา หยุด ไล่แมงไปแล้วครับ มา ไปไหนละ มีตัง หายแวบไปกับตา ฮะ ฮะ เรียกดิ
นั่ง นั่ง หยุด
พ่อเขาเรียก
แอะ
อืมคุยคุยคุย คุยใหญ่เลยเงาเงา ไปไหนอีกแล้ว โอ้จะได้เข้าบ้านไหมเนี่ย ไปแล้ว บน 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 ครับ บนใหญ่เลย
นี่
ไหน
แอะ ไม่ มานี่ จะไปไหน
มาเร็วๆ มีตัง เออ มามามาลูกมามา <laughs> เก่งมากไปไป จับยากจับกิน สวัสดีครับหน่อยดิ เดี๋ยว ไป เข้าบ้านไปอยู่ในกรงเลย
ลงมา
ไปเข้าไปกรงก่อนดื้อ ปึ๊บ ปึ๊บเปิด ปึ๊บ อืม จ้าเอ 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 หยุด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  มา เข้าไปในกรงให้ครบ ฮึบ ฮึบ ดื้อแล้ว อืม อืม ไม่ดื้อกันนะ ครับ อันนี้นับตังค์นะคะ อันนี้ถุงเงินค่ะ อันนั้นมีตังค่ะ อาถุงทองครับ ใช่ไหม ถุงทองครับ อืม อืมสวัสดีครับลุงสวัสดีสวัสดีครับโอ้โหโบโบโบสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ อืมอืม อืมอืม โอเคค่ะขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ฝากเด็กๆไว้ใน อ้อมอกอ้อมใจนะคะ เอฟ ซี นะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ